จากประเด็นที่ชาวโซเชียลแห่กันวิจารณ์ว่านี่คือความอัปยศในสภาหลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกมายืดแขนรับว่าตนเป็นคนยึดอำนาจพร้อมทั้งชูแขนเยี่ยงวีรบุรุษแทนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจนหลายคนตั้งคำถามว่าเพราะเหตุใดพลเอกประยุทธ์ผู้นำของเราถึงมีความภาคภูมิใจกับสารตั้งต้น8ปีวิกฤตของคนไทยทั้งประเทศได้ถึงขนาดนี้คุณวีระสมความคิดได้ออกมาโพสต์ถึงประเด็นดังกล่าวผ่านทาง Facebook ว่าประวิตรแฉเอาตัวรอดโยนให้ประยุทธ์เป็นคนทำปฏิวัติคนเดียวตนเองกับอนุพงษ์ไม่ได้เกี่ยวข้องด้วย คำพูดทั้งหมดของประวิตรต้องถือเป็นช็อตเด็ดประวัติศาสตร์การเมืองไทยเป็นการพูดกลางสภาอันทรงเกียรติที่สำคัญเป็นคำสารภาพและหลักฐานสำคัญที่ยืนยันว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นคนวางแผนทำการปฏิวัติสำหรับตัวประยุทธ์เองก็ยอมรับอย่างน่าชื่นตาบานไม่รู้ละอายแก่ใจที่ทำการฉีกรัฐธรรมนูญล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยในอนาคตมีรัฐบาลประชาธิปไตยของประชาชนจะต้องมีการรื้อคดีนี้ขึ้นมาแล้วเอาตัวประยุทธ์มาประหารชีวิต #คนทำปฏิวัติรัฐประหารต้องเอามาประหารชีวิต